ครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะครับ เดี๋ยวนะเหมือนจะขาดองค์หนึ่งเนี่ย นะ เหรียญ เต่าสุขใจบล็อกบอลนะครับเต่าหลวงปู่หลิวสุขใจบล็อกบอล ผิวไฟสวยๆนะครับสุขใจบล็อกบอล บอลเนี่ย ช่วงรอยต่อของยันนะจะมี เม็ดกลมๆนะเรียกบล็อกบอลนะ ต่อโค้ด ชัดเจนนะครับ จมูกโด่งนะครับผิวสวย จมูกโด่งผิวสวยองค์นี้พลิกๆนี่ เจ้าของซื้อมาตก แปดพัน นะครับ ซื้อมาตอนแรงๆเลย สุขใจบล็อกบอลนะครับ มีตลับเงินให้หนึ่งใบนะฮะ พร้อมตลับเงินหนึ่งใบเนี่ย เขาไปใส่ตลับเงินมาอีกนะตลับเงินแท้นะครับ ตลับเงินแท้หนึ่งใบนะแนะนำให้เปลี่ยน ไอ้อะไรนะโฟมสีแดงนะเพราะว่ามันเก่าแล้ว ตลับเงินแท้นะครับเงินแท้หนึ่งใบ ตลับเงินก็ต้องมีสัก พันห้าถึงสองพันได้นะ นะกรอบพร้อมตลับเงินหนึ่งใบเนี่ย เอาเจ็ดพันนะครับเจ็ดพันบาท ไวๆเจ็ดพันบาท
สวัสดีอยู่อยู่อะไร
เหรียญหลวงพ่อจง
แม่มากุญแจ
วัดหน้าต่างนอกนะ
ไปไหนกันเปล่า
หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ออกวัดปราสาทปีศูนย์หกนะครับวัดปราสาทออกวัดปราสาทปีศูนย์หก สภาพสวยแชมป์ สวยแชมป์นะครับ เจ้าของซื้อมา สี่พันห้าร้อย นะครับ สวยแชมป์ยันติดเต็มเด้งๆ พอจงนี่เอาไป สามพันสองร้อย แล้วกันเอา สามพันสองร้อย บาท เหรียญเงินหลวงปู่สุขนะฮะเหรียญเงินหลวงปู่สุขเงินลงยาเนื้อเงิน สองห้าห้าเจ็ดนะครับเป็น เหรียญเม็ดแตงพร้อมเลี่ยมเงินอย่างดีนะฮะ เอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยพระน่าจะออกเป็นพันนะนี่พร้อมเลี่ยมเงินเอาเจ็ดร้อย เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับปีหกหกนะ เอาสามร้อยนะครับสามร้อยราคาวัด เหรียญพระพุทธชินราชหลวงปู่มหาเจิมนะครับวัดสามงคลสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท จันลอยหลวงพ่อเต๋คงทองนะฮะ จันลอยหลวงพ่อเต๋คงทอง ผัดผงจันลอยหลวงพ่อเต๋คงทองเอาเก้าร้อยนะฮะเก้าร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อยิดเนื้อนวะหน้ากากทองคำแท้นะครับ เนื้อนวะหน้ากากทองคำแท้ พันสองร้อยบาทนะครับพันสองร้อยบาท เหรียญพระแก้วมรกตสองสี่เจ็ดห้านะครับ พระแก้วมรกตสองสี่เจ็ดห้า พระแก้วมรกตสองสี่เจ็ดห้าขอบกระบอก สองสี่เจ็ดห้าเอาสองพันห้านะครับองค์นี้ผิวหิ้งนะสองพันห้า พระ คำข้าวรุ่นสองนะครับปิดทองเร่งลาภ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง หน้าตาติดสวยนะครับหน้าตาติดชัด เอาพันร้อยนะฮะหนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญหลวงพ่อ จ้วนนะครับเนื้อนวะโลหะเหรียญหล่อหลวงพ่อจ้วนเนื้อนวะโลหะ จังหวัดตราด เอาหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท พระหยกแกะนะครับพระหยกแกะ หลวงพ่อวิริยังองค์ใหญ่นะองค์ใหญ่นะหยกแกะ นอนกล่องนี่เจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกานะครับปีศูนย์หกหลังสิงห์ หกร้อยบาทนะหกร้อย ชินราชกุทับพึ่งนะจังหวัดสุโขทัยนะครับเนื้อดิน ชินกุวัดทับพึ่ง สุโขทัย สร้างมันสองสี่สามกว่าๆนะครับหลังยันจะจบง่ายนะดีกว่าหลัง ไม่มียันนะครับ หลังยันจบง่าย หนึ่งพัน บาทกุวัดทับพึ่ง หลวงพ่อเอียนะครับวัดบ้านด่าน หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน เหรียญสันติบาลนะครับสวยๆก็ประมาณ ห้าหกพันนะฮะ สันติบาลหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน เอาเก้าร้อยแล้วกันนะพระสวยนะครับพระเอาเก้าร้อย นางพญาอกนูนหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับ อกนูนหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพี นางพญาอกนูน เอาหนึ่งพันบาท ปิดตาวัดคลองทรายนะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสก พันสองร้อยบาทนะครับนิ้วมือติดชัดสวยงาม เหรียญ แสนสุข ชั่วหนึ่งในทำดีทำใจสุด ปีหนึ่งแปด เขาเล่นเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับเหรียญแสนสุขเนี่ยอาจารย์ฟั่น เอา หนึ่งพัน บาทเล่นกันแพงนะลองดูนะครับเอา หนึ่งพัน บาทแสนสุข หนึ่งพัน บาท สมเด็จหลวงพ่อเอียนะครับสันติสุข สี่ร้อยบาทนะครับสันติสุขหลวงพ่อเอียสี่ร้อย สมเด็จ หลวงปู่แหวนปีหนึ่งหก ห้าร้อยบาทนะนี่ก็เล่นกันเกือบพันนะเอาห้าร้อยบาท สันติสุขหลวงปู่แหวนปีหนึ่งหก รับเสด็จหลวงพ่อคูณ รับเสด็จหลวงพ่อคูณ รับเสด็จหลวงพ่อคูณเอาสี่ร้อยนะสี่ร้อยบาท เหรียญ รวยไม่เลิกหลวงพ่อคูณนะครับ รวยไม่เลิกปีสามหก ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท รวยไม่เลิก นั่งพานหลวงพ่อหลวงปู่คำพันธ์นะครับ นั่งพานหลวงปู่คำพันธ์จังหวัดนครพนม เอาสามร้อย รูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยน วัดเกริ่นกฐิน ปีสี่เก้านะรูปหล่อปีสี่เก้า เอาสี่ร้อยนะฮะ เหรียญ ที่ระลึกใน การ พุทธาภิเษกพระประธาน วัด สว่างภพ จังหวัดปทุมธานีปีหนึ่งสี่นะครับ เอาสี่ร้อยแล้วกันนะปลุกเสกพิธีใหญ่ เหรียญพ่อแก่นะครับพ่อแก่ ปีหนึ่งห้านะครับพ่อแก่ปีหนึ่งห้า เอาห้าร้อยนะครับ พระชัยหลังช้างสามเหรียญ สามเหรียญหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท พระชัยหลังช้างสามเหรียญหกร้อย หลวงปู่ทวดเนื้อว่านดินกากยายักษ์นะครับหน้าสองสี่ อาจารย์นองปลุกเสก ฝังตะกรุดนารายแปลงนะห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาท สมเด็จประธานพรหลวงปู่ดู่วัดสแกนะฮะห้าร้อยบาท สมเด็จประธานพรหลวงปู่ดู่ห้าร้อยบาท มีด หมอ มีดหมอนะจานจาน นะฝักทั้งฝักทั้งด้ามนะครับหลวงปู่หงพรหมปัญโยนะครับเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุข หลวงปู่หงนะมีด ผมว่าออกจากวัดน่าจะประมาณสองพันหรือเท่าไหร่นะหรือพันห้าเนี่ย นะ นี่เป็นมีดปากกาหลวงปู่หงนะเอาพันห้านะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาท นะใครชอบสาย เครื่องรางนะฮะจัดไปมีดปากกาหลวงปู่หงพรหมปัญโยนะครับ ช่วงพีคซื้อไม่ได้นะราคานี้นะฮะตรงนี้ราคาน่าเก็บ นะใครสนใจก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ